เอาไปเลยครับ เอาไปอีกคนไหมอีกคนไหมเรียบร้อยไป เอาไปอีกพี่ดักว่ะ เฮ้ยโอ้โห เอาลายดักอะไรแล้วมีตาทิพย์เฟ้ย ไม่ใช่มั้ง เรียบร้อยไปครับ สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูหมอฮับส์ดานอีควอไลเซอร์กัน คือมีปืนใหม่มาติดให้ลูกรักของผมแล้วว่าแต่ว่าฮับสดานในคลิปนี้นะผมมีความพิเศษอยู่ตรงความเชี่ยวชาญใช้โมดูลตาทิพย์500 เมตร ซึ่งปกติอะ แต่ก่อนอะไททันอะ quantum sensor ตัวนี้ครับผมระยะ350 เมตรอาศัย2ลูก700 เมตรเฮ้ยมันดูเกินความจำเป็นไงแต่คราวนี้ครับผม quantum sensor ระยะ500 เมตรโดยกำเนิด ว้าว น่าสนใจมากๆครับผมซึ่งในอันเนี้ยมันจะมีแค่อันเดียวนะ Attack เนี่ยปกติฮัมสดานครับผมจะมี skill Brawler ใช่ไหมมันก็จะเป็นความถึกความทนอะไรไปแต่ตอนนี้หุ่นหายตัวมันเยอะผมก็เลยเลือกเป็น Attack ครับผมแล้วก็ใส่ Quantum Sensor มาไปคำเพื่อนไปดูดีกว่าว่าเจ้าฮับสดานที่ใช้ Equalizer ตาทิพย์500 เมตรเนี่ยมันจะเล่นสนุกสักขนาดไหนครับผมไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย ฮับสตาร์ครับผมแต่ไกด์โลกิดีกว่าวะ เอ๊ะทำไมไม่เห็นอ๋อนี่ไง400 เมตรเห็นแล้ว ตะกี้เกินระยะเลยเหรอ ว้าว โอเคเฮ้ยเอาอีกแล้ว <laughs> เล่นเราจังเลยนะ โอเคเปลี่ยนโหมดต่อสู้ครับ จัดไป อ้าวอะไร เสร็จดีครับยานแม่ลงไปนู่นเลย ปาบวู้ฮูเอเจอเจอเจอ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่นะ อ้าวหลบอยู่ข้างหลังอีก เฮ้ยเมาเลอร์เว้ย วู้ หรือเปล่า เนอเอา ไม่ใช่เราอ่ะแต่ก็แรงอยู่เฮ้ยนี่ครับ เอาไปเลยครับ เอาไปอีกคนไหมอีกคนไหมเรียบร้อยไป เอาไปอีกโอ้โห พรวดเดียวอ่ะ5 ตัว สุดเกินแต่คนเดียวแล้วครับ มา เฮ้ยหายตัวหายตัว เจอแล้ว เรียบร้อย Beyond God Light ไปกิ๊กริว <laughs> มีโฮเดอร์เราไง มาไหมเกินไหมเกินไหมเกินแล้วอะไรเอ่ยเมาเลอร์ครับ <gasps> ไม่ได้ ลด damage ไปก่อนครับ อ้าว อย่าหนีดิอย่าหนีดิดู โอเคเราเข้าโหมด ฮิวเลือดก่อน ไปครับผมลองดูดีว่าถ้าเกิดเราไปบู๊เขามั่งเนี่ย จะได้เปล่าวะ อยู่ไกลๆแล้วกัน <laughs> ขอบู๊ไกลๆ หมดแล้วไม่ทันแล้วเดินไม่ทันกินเลยโถเอ้ย ฮับสดานครับผม <laughs> ยานแม่ลงมา ป้าบเสร็จกิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้วเพิ่มเปลี่ยนโหมดครับหุย ว้าวว้าวเราแอบก่อนดิเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงมันดิ โอ้ยอย่าเพิ่งยิงมันดิเจ็บเลยแต่ว่าเจ็บไม่เยอะเจ็บไม่เยอะเจ็บไม่เยอะ โอเคเข้าเนื้อเยอะเหมือนกัน <laughs> ใครบอกว่าไม่เยอะวะ มาดิครับ ก็มาดิครับอ้าวต้องโดนต้องโดนว้าว ว้าว นั่นไงเฮ้ยหมิงหมิงหมิง โอ้โหแทบหมด เลือดเราแทบหมดหิวเลือดเราก่อนหิวเลือดเราก่อนมา เดี๋ยวกันนะแหมมันก็แบบกักกันไปกักกันมานะ ว้าวว้าว เสร็จดิเสร็จดิ ว้า <laughs> ต้องโดนดิครับเสร็จจ้าเอ๊ะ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  อันแน่ corner shoot ครับ อ่ะงง corner shoot อ่ะเป็นนะเปล่าเป็นนะเปล่า corner shoot ไม่เป็นนะดิอุ้ยอุ้ยเต็มเลย คิวเลือดก่อน เข้าโหมดต่อสู้ครับ เสร็จ เฮ้ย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  นี่ครับนี่ครับ คอนดอร์เหรอ ไม่ใช่มั้ง เรียบร้อยไปครับแอบก่อน วู้ โอเคเราปืนร้อนเราปืนร้อนเราปืนร้อน มานี่เฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้ครับนี่ครับถึงระยะแล้ว โอเคเอาเสากลางก่อน ว้า มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรมีใครหายตัวไหมไม่มีนะ เสร็จครับยานแม่ลงไปครับ เฮ้ยไปไหนกันหมดวะเฮ้ยอยู่บ้านว่ะ เสร็จ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย Crisis เหรอ Crisis เหรอ โอ้โหจบเลย เฮ้ย คือแหมเราแย่งเสาช้าไปเว้ย อัมสดานครับผม2 นัดอ่ะแค่2 นัดอ่ะ แหม เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เสร็จโอ้โห เดี๋ยวเฮ้ยไฟไททันเหรอ เฮ้ยกระทิงครับ โหดูดิอ่ะใช่อ๋อไม่ใช่เราตกใจหมดเฮ้ยเรายิงแป้งแป้ง2 ที ล่วงเลย มา อ้าวบินหนีหนีหนีมันหนีแล้ว โอ้โห นะเราต้องขึ้นไปที่สูงก่อนดีเปล่าวะจะดีใช่ไหมอ่ะ มา เดี๋ยวก่อน เราจะต้องหามุมทำเลดีๆก่อนนี่ไงตรงนี้แหละพอได้อยู่นะ เฮ้ยอินทราว่ะ ลด damage ไหมครับ เฮ้ยอย่าแขว่งดิวะ <laughs> มันแขว่งขนาดนั้นน่ะ โอเคติด last stand ไปก่อนว่าเรียบร้อยเรียบร้อย assist ครับเจ๋งเลยดีนะเพื่อนเราทะลวงทะลุได้ มา หายตัวหายตัวแอบมา เฮ้ยเฮ้ย ตรงไหนอ่ะตัวไหนอ่ะ เฮ้ยดักว่ะ เฮ้ยโอ้โห เอาลายดักอะไรแล้วมีตาทิพย์เฟ้ยนี่ยันแม่ลงไปครับหิวเลือดก่อน โอ้โห เรียบร้อยเสร็จดิเสร็จดิมีใครอีกไหมเฮ้ยเมาเลอร์มันมาทางนี้เพื่อน ฮัลโหล จัดไปครับ โอ้โห เกือบมา โอ้โหหิวเลือดเพิ่มครับ ชึบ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 ไปเดินเร็วขึ้นด้วยเดินเร็วขึ้นด้วย เฮ้ยคอนดอร์ว้าวว้าว จัดปะ โอ้โหลงหัวว่ะเสียใจด้วยนะจ๊ะ ไม่ทันพี่แล้วไอ้น้อง เนี่ยรัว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  ปล่อยก่อนก่อนที่ปืนจะร้อน ไปครับไปครับเฮ้ยเหมือนมีเมาเลอร์ว่ะ ใช่ป่าววะแต่ว่ามีเพื่อนเรามีนิวตันอ่ะโคตรป่วนอ่ะเขาบอก เออจริงด้วย จัดไปเพื่อน โห ถึกทน ฆ่าไม่ตายไอ้บ้า เฮ้ยเฮ้ยมายก <laughs> อันนี้ก็ไม่ดีนะเฮ้ยดูดิ มันเต็มเหมือนเดิมเลยว่ะเลือดเออ มันมาจากไหนอะเลือดอะ ว้าว เฮ้ยมันยิงไม่เข้าเลยเพื่อน มันยิงไม่เข้าเลยว่ะเพื่อนแต่มันยิงเราเข้าบึ๊บๆเลยว่ะเพื่อน ดานก็ต้องมาละเป็นโหมดครับ อ๋อเขา reflect มา reflect ก็ reflect ดีครับ ยิงไปลด damage ครับ อะไรอะไรอะไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตัวนี้ครับ ต้องโดน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไททันครับ ลงไปก่อนลงไปก่อน ไอ้นี่ไอ้นี่นะ ไททันนะ ไม่นานหรอกจ้าเสร็จ วู้ ว้าวว้าว ต้องโดนโดนไปดิเอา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 รอดรอด ปึ๊บไป เสร็จครับ โอ้โหดิวเลอร์ มันน่าโดนมันน่าโดนอันเนี้ยกลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยมันก็สนุกดี <laughs> ไออย่างแบบอิมูกิบินอยู่หรือหุ่นอะไรที่มันหายตัวอยู่อย่างเงี้ยไอหุ่นไททันใหม่ ดิวเลอร์ครับผมหายตัวอยู่เฮ้ยผมว่าไอ้เจ้าปืนอีควอไลเซอร์นี่ก็แรงนะและหายตัวอยู่มี quantum sensor ไงตั้ง500เมตรโอ้โหแหมถ้าเกิดเพิ่มสัก600เมตรมันก็จะดีมากๆเลยให้เท่ากับระยะอาวุธนะเนาะ แต่ฮามสดาครับผมมันก็ไม่ได้อึดถึกทนเหมือนหุ่นเมาเลอร์เหมือนหุ่นอะไรพวกนั้นใช่ไหมมันก็ร่วงได้ง่ายๆครับผมถ้าเกิดโดนศัตรูมุดเข้ามาในระยะประชิดอย่างเงี้ยแต่มันก็มุดยากหน่อยถ้าเกิดมันไม่เร็วจริงๆอะเนาะอย่างไอ้ เมาเลอร์แดดมาอันเนี้ยก็ต้องยอมป่ะ ดิวเลอร์ครับผมอันนี้น่าจะจัดการได้ไม่ยากนะถ้าเกิดด่านมันไม่ซับซ้อนเกินไปไม่มีที่แอบที่ซ่อนค่อยๆหลบตรงนู้นตรงนี้เข้ามาประชิดตัวเฮ้ยนี่ก็ถือว่ายากนะ แต่ก็ต้องระวังครับผมเจ้าธนูเบอร์เซรีแยครับผมปืน1,100มันก็ต้องระวัง <laughs> นั่นแหละแต่ส่วนตัวผมว่าเป็นเซตที่น่าเล่นมากๆเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ต้องติดเจ้าปืนอีควอไลเซอร์ก็ได้ติดปืนอื่นๆก็ได้แต่ว่าเป็น quantum sensor ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยหายตัวเยอะติดตรงนี้คุ้มครับผม500เมตรเนี่ย แล้วเพื่อนล่ะครับตอนนี้ใช้ฮับสดานอยู่หรือเปล่าและใช้กับอาวุธอะไรก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและฮับสดานขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล